Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
พูดเมื่อยหลังเจ็บหลัง ไอ้สัสประตูปิด
อ๋อสงสัยมีคนมาปิดแน่นอนโชว์ป้าบ
เออ ไปหากันดีกว่า อยู่นี่วะ อยู่นี่วะ
โอ้ยสัตว์มึงพากูมาไหนเนี่ย เย็ดเย็ดแมงมุม
เออ ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงแล้วทำไมขยับตัวไม่ได้เฮ้ยนี่มันอะไรกันอ่ะเออมันรู้สึกปวดหัวจังเลยอ่ะเออใครมีพาราบ้าง เอาพาราไปทีเออเออเออ เออ ปวดหัวจังเลยเออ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  ยาละไงกาถุยไม่ใช่ ได้เวลาแล้วสินะ ข้าได้บังเกิดขึ้นแล้ว <laughs>